ไปต่อกับเสียไหม หนูอยากได้เท่าไหร่ เสียให้ได้หมด
เสียคะ คือว่า
แสนหนึ่งพอไหม
แสนนึงเลยเหรอคะ
หนึ่งแสน ตามสัญญา
ขอบคุณมากๆเลยนะคะเสี่ย
เสียชักจะติดใจหนูแล้วล่ะสิ คราวหน้าเนี่ย เสียขออีกสักทีได้ไหม
ได้สิคะเสี่ย ถ้าเสี่ยเงินถึงเนี่ย หนูก็ถึงค่ะ
ดี
ผมขอจับกุมคุณ
เออจะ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 จับผมข้อหาอะไรครับผมผมผมทำผิดอะไรครับ
ข้อหามีหรือครอบครองแบงค์ปลอม และข้อหาหลอกลวง
เจนนี่
ฉันมีอะไรจะให้แกดูอะ
อะไรอ่ะ
โห แกไปเอาเงินจากไหนมาเยอะแยะเลย
ฉันไปกับเสี่ยคนนึงมา
ทำไมเสียเขาใจดีจัง ฉันอยากเจอแบบนี้บ้างจังอะ ฮะ แบงกาโม
หืม ไอเสี่ยกาโม่มึงหลอกกู
ไอเสียคนนั้นมันเป็นใคร มันกล้ามาหลอกเพื่อนฉัน
นี่ไงคะคุณตำรวจ หลักฐาน ไอ้ชั่ว นี่แกกล้าใช้แบงกาโม่หลอกฉันงั้นเหรอ แกคงทำแบบนี้กับผู้หญิงหลายคนแล้วสินะ
คนชั่วๆอย่างแก มันต้องเข้าไปชดใช้กรรมในคุก
จับมาเลยค่ะคุณตำรวจ
เดี๋ยวผมขอเชิญคุณสองคนไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักด้วยนะครับ
ได้ค่ะคุณตำรวจเดี๋ยวฉันตามไปนะคะ
ไป
เออคุณตำรวจครับ
ไป
ปล่อยผมผมไม่ไปคุณตำรวจ
ไม่เป็นไรนะแก ทีหน้าทีหลังจะทำอะไรก็ระวังหน่อยละกัน มิจฉาชีพสมัยเนี้ยมันมีทุกรูปแบบ
ฉันเข้าใจแล้วแก ฉันผิดเองแหละ ที่โลภมาก เห็นแก่เงิน ไว้ใจมัน ยอมไปกับมันง่ายๆยังไงฉันก็ต้องขอบคุณแกมากเลยนะ ที่ช่วยกันทำตามแผน จนไอ้นั่นอ่ะโดนจับจนได้